ตำรวจตรวจคนเข้าเมืองได้จับผู้ต้องหาชาวต่างชาติที่ก่อเหตุในต่างประเทศ แล้วหลบหนีเข้ามาอาศัยในประเทศไทย พบว่าหนึ่งในผู้ต้องหาอ้างตัวเป็นรัฐมนตรี หลอกผู้เสียหายซื้อเรือแต่ต้องจ่ายค่าน้ำยาล้างเงินดำพลตำรวจโทศักดาชื่นภักดีผู้บัญชาการสำนักงานตรวจคนเข้าเมืองแถลงผลการจับกุมผู้ต้องหาชาวต่างชาติ 3 คดี คดีแรกตำรวจจับกุมนายแม็กอาเธอร์เคอรีและนายจอห์นฮิลชาวไลบีเรีย มีพฤติกรรมหลอกผู้เสียหายชาวรัสเซียโดยอ้างว่าเป็นรัฐมนตรีของประเทศกาหน้าและติดต่อผู้เสียหายให้ซื้อเรือแต่ต้องจ่ายเงินค่าขนเงินออกจากประเทศ 200,000 บาทและค่าน้ำยาล้างเงินดำ 30,000 ดอลลาร์สหรัฐ ผู้เสียหายจึงไปแจ้งความกับตำรวจตรวจคนเข้าเมืองชลบุรีก่อนที่จะนัดส่งสินค้าย่านคลองเตยตำรวจจึงแสดงตัวเข้าจับกุมและจะขยายผลถึงผู้ร่วมขบวนการต่อไป คดีที่ 2 ตำรวจจับนายเควนราชีดแจ็กสันและนายเดวิดเจเรมี่แกลผู้ต้องหาตามหมายจับของประเทศสหรัฐอเมริกาคดีปลอมแปลงหนังสือเดินทางลักทรัพย์และใช้เครื่องมือการทำธุรกรรมโดยไม่ได้รับอนุญาตทั้งสองคนกระทำความผิดแล้วหลบหนีเข้ามาอยู่ในประเทศไทย คดีที่ 3 ตำรวจจับนายแพทริกลากรูปชาวเบลเยียมผู้ต้องหาคดีลักลอบปลูกกัญชารายใหญ่ที่สุดในเบลเยียมและหลบหนีมาทำงานที่จังหวัดพังงาโดยนายแพทริกจะถูกเพิกถอนการอนุญาตให้อยู่ในราชอาณาจักรและรอรับตัวไปดำเนินคดีที่ประเทศเบลเยียมค่ะ